สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่ชีต้าอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้านะคะ ก็กลับมาชวนแต่งหน้าสวยใสในวัย 40 บวกค่ะ ก็วันเวลาก็ผ่านไปนะคะ เราก็ ต้องอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ผ่านมาตั้งแต่เลข 2 เลข 3 นะคะ ย่างเข้าเลข 4 นะคะ ก็เป็นที่หวั่นใจของ ใครหลายๆคนนะคะว่า กลัวคนเขาจะว่าเราแบบ ป้าเอ่ยแก่เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ไม่อยากจะ เป็นอย่างนั้นเนาะ ถ้าเราไม่อยากจะทำถ้าเราไม่อยากที่จะแบบถูกใครเรียกว่าป้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ ก็วิธีการดูแลตัวเองง่ายๆนะคะ ก็ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นอนพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกาย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ หลายๆท่านก็น่าจะรู้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาอันนั้นก็คือเป็นการดูแลภายใน เราก็มาดูแลภายนอกของเรานะคะ ใช้ครีมบำรุงใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่งตัวนะคะให้ดูแบบ สดใสมีชีวิตชีวานะคะทำให้ลดอายุได้นะคะ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งนะคะ ที่พี่ชีต้าจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือวิธีการแต่งหน้าค่ะ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากนะคะ เราเพียงแค่สละเวลาสักประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราดูอ่อนเยาว์ขึ้นได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพี่ชีต้าก็จะ มาทำให้ดูนะคะสำหรับใครที่ยังแต่งหน้าไม่เป็นนะคะ หรือว่าแบบ ไม่รู้จะใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูพี่ชีต้านะคะ หรือว่า ใครที่แต่งเป็นแล้วนะคะ ก็มาแต่งเป็นเพื่อนกันค่ะ กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาสวยด้วยกันอีกครั้งนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้านะคะก็จะใช้รองพื้นนะคะ เป็นของศรีจันทร์นะคะ ก็กดนะคะ1ปั๊มพอนะคะ กด1ครั้งพอเนาะแค่นี้ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เพราะว่ารองพื้นของศรีจันทร์เขามีความเข้มข้นนะคะ ก็สามารถที่จะปกปิดได้ดีด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เยอะเพราะว่าเปลือง เนาะ แต่ถ้าบริเวณจุดไหนที่เราต้องการปกปิดพิเศษอะไรเงี้ย ก็ กดเพิ่มได้ หรือว่าย้ำๆตรงนั้น ในปริมาณที่มากขึ้นนะ ก็ใช้มือแตะๆไปก็ได้ค่ะ เบื้องต้นเนาะ หรือว่าใครสะดวกใช้ฟองน้ำนะคะ ก็ จัดไป ก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยๆไปนะคะ ไปทั่วๆหน้า แล้วก็ที่เหลืออย่าลืมมาลงที่คอนะคะ เห็นไหมคะ ลงรองพื้นเนี่ย ลงแป๊บเดียวเองนะคะ 2 นาทีก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาใช้ ตัวนี้นะคะ เป็น highlight shading นะคะ เดี๋ยวเราจะลงด้านที่เป็นไฮไลท์ก่อนนะคะ เราก็เอามาลงที่บริเวณหน้าผาก ดั้งจมูกเนาะ ร่องแก้ม ใต้ตานะ หางตาเนาะ แล้วก็ เอาส่วนที่เป็น shading นะคะ สีก็จะเข้มๆขึ้นมาหน่อย ก็เอามาตัดตรงในส่วนที่เป็น กรอบหน้านะคะ แบบนี้นะคะ ข้างจมูกเนาะ แล้วก็มาตัดกลาง เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาฟองน้ำนะคะ ก็เอามาเกลี่ยๆไปค่ะ ให้มันเรียบเนียนเรียบไปกับผิวเรานะคะ ทีละจุดทีละจุดนะคะ โดยพี่ชีต้าก็จะไล่ในส่วนที่มันเป็นตัวไฮไลท์ไปก่อน พอเก็บในส่วนของไฮไลท์หมดแล้วก็มาเก็บตัวที่เป็น shading นะคะ ก็จะเพิ่มความเป็นแสงเงานะคะ อย่างเช่น ก็จะดูมีดั้งจมูกขึ้นมาเนาะ หน้าผากก็จะดูแคบลงนะคะ แล้วก็แก้มก็จะดูแคบลง ดูหน้าตอบขึ้น เดี๋ยวขอเพิ่ม shading ในส่วนของด้านข้างนิดนึงนะคะ อย่าลืมลงบริเวณปีกจมูกด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็มาลงแป้งกันค่ะ แล้วเราก็มาเขียนคิ้วกันนะ ใช้ดินสอแท่งนี้นะคะ เป็นของนูโวเนาะ ก็จะได้เส้นแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นในส่วนของตัวหัวคิ้วนะคะ ก็จะใช้เป็นสีฝุ่นนะคะ โดยใช้สีนี้นะคะ ไล่ที่บริเวณช่วงหัวคิ้วไปถึงกลางคิ้วเนาะ ก็จะทำให้คิ้วดูแบบฟุ้งขึ้นอะไรขึ้น นี่ โอเค แล้วเราก็มาปัดแก้มกัน โดยนี้นะคะ ก็จะใช้สองสีนี้นะ เห็นไหมคะ แก้มก็จะมีความชมพูชมพูขึ้นเนาะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งยัง หวานขึ้นไหม ในส่วนของเซตอายแชโดว์นะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้าใช้เป็นของ NARS นะคะ รุ่น Texture Shadow Palette เนาะ โดย Palette ของเขานะคะ ก็จะมีสองข้างนะ ข้างหนึ่งก็จะเป็นสีชมพูเนาะ ข้างหนึ่งก็จะเป็นสีส้ม โดยวันนี้นะคะ ก็จะใช้ฝั่งนี้นะคะ เป็นโทนสีชมพูนะคะ เมื่อกี้ก็ลืมใช้ blush on เขาเนาะ โดยพี่ชีต้านะคะ ก็จะใช้สีไล่ลงมาเลยนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ใช้สีเทาเป็น 5 1 2 3 4 5 นะ โอเค โดยใช้สีขาวนะคะ เป็นสีลงรองพื้นเนาะ ก็ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย แบบนี้ เสร็จแล้วก็มาลงสีนี้นะคะ เป็นสีที่2เนาะ ลงไปให้ทั่วๆเหมือนกัน แล้วก็มาลงสีนี้นะ เป็นสีที่3 ลงสักครึ่งดวงตาพอ สีก็ยังอ่อนอยู่นะ ใช้ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ลายที่ใต้ตานิดนึงเนาะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ สีที่เข้มที่สุดเนาะ ปัดเข้ามานะคะ ก็จะมีความเลอะนิดนึงเนาะ เราก็ใช้ พู่กันปัดออก ตรงส่วนที่ อายแชโดว์มันเลอะนะ นี่ ปัดออก ใช้สีชมพูนะคะ เข้ม แล้วก็ใช้พู่กันเล็ก ปัดเข้ามาอย่างนี้ เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้สีเทาเนาะ ตัวนี้ ปัดเข้ามาซ้ำอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะ ทีนี้เราก็มากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ นี่ ทีนี้ก็มา กรีดอาย ปัดอายแชโดว์กัน โดยหนีบไปข้างละ10ครั้งนะคะ ตัดเลย ทีนี้ก็มา ทาสีปากกัน แจ่มเลย ปากนะ <laughs> นะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ ก็จะทำให้หน้าตาเราดูแบบว่าสดชื่น ดูมีสีสัน ดูมีอะไรอะไรมากขึ้นเนาะ นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ว่ากลับมาดูแลตัวเองนะคะ กลับมาแต่งหน้าแต่งตัวสวยด้วยกันอีกครั้งนะคะ ก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆบ้างนะคะ อย่างน้อยก็คือใครที่มาไกลและ ก็ ยังทันนะคะ กลับมาดูแลตัวเองนะคะ กลับมาสวย อีกครั้งนะคะ ถึงแม้เราจะเข้าเลข4แล้วนะคะ แต่เราก็ยังสวยได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้าคิดว่าแต่งหน้าแล้วไม่รู้ไปไหนนะคะ แต่งอยู่บ้านค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ แต่งเพื่อให้เรารู้สึกดี ให้เรารู้สึก สวยขึ้น พอค่ะ ก็ ให้เฉพาะคนที่ในครอบครัวหรือว่าตัวเราเองเนี่ยแหละแต่งหน้าเสร็จถ่ายรูปเซลฟี่ลงเฟซอะไรอย่างเงี้ย ลงอินสตาแกรมไม่ต้องคิดเยอะนะ เราสวยแล้วเราก็รู้สึกดีตัวเอง รู้สึกมีคุณค่าเนาะ ความสวยก็เป็นใบเบิกทางสำหรับทุกสิ่งอย่างไม่งั้น คนเราคงจะไม่คิดที่จะไปต้องไปจ่ายแพงๆหรือว่า ไปทำศัลยกรรม จะต้องบินไปถึงต่างประเทศ จะต้องแบบเก็บเงินเพื่อที่มาทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย เพราะความสวยเนี่ยคือใบเบิกทางนะคะสำหรับทุกอย่างจริงๆนะคะ คือถ้าสวยสดใสอะไรอย่างเงี้ย โอกาสมีมากกว่า นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ